เนี่ยมันที่ครูแบ่งปันให้ทุกคนกลับมา อยู่นิ่งๆก่อน แล้วก็มาตั้งเป้าหมาย แล้วเอามือของตัวเองเนี่ย ไปทำแบบนี้กับสินค้าเห็นไหม มันมันเป็นที่แอปแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ หน้าจริงก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้น แต่แอปโทรศัพท์นี่แบบทำให้หน้าแบบสวยจริงๆ เออ อ่ะ เนี่ยจะให้เคล็ดลับ เร่ง พ่อจักรวาลเราเนี่ย ให้ ส่งคนมาซื้อสินค้าของเราไวๆค่ะ หรือปู่ท้าวเวสสุวรรณก็แล้วแต่ หรือคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหนก็แล้วแต่ อย่างครูก็ขอพร ตั้งแต่หลวงพ่อพระศรีวลีพระสังกัจจายพระอุปคุต แล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ ทั้งหมด สามสิบสอง ปาง ครูเคยอธิษฐานขอพรท่านไว้แล้วค่ะ ตั้งแต่หลวงพ่อโสธรมาแล้วหลวงพ่อโตมาแล้วค่ะ ปู่ซิโชย่าปทุมมาค่ะ ครูก็รู้สึกเลยว่าท่านก็มาช่วยครูจริงๆที่ผ่านมานะ อ่าครูก็ขอขมากรรมบางสิ่งบางอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ และครูก็จะทำงานในออนไลน์ต่อไปค่ะ ทุกคนให้ดีที่สุดเนาะ เอาเคล็ดลับนี้ไปนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้ลูกค้าเข้าร้านออนไลน์หรือออฟไลน์ก็แล้วแต่ อยากให้ของที่ค้างสต็อกมันขายหมด ใน เก้าสิบ วันนี้หรือใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะ หรือวันนี้นะ ครูเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ขายทั่วไปใช่ไหม กำไรสี่ห้าร้อยเนี่ย ที่จะให้มันได้สี่ห้าร้อยมันมันได้แน่นอนค่ะ มันจิบจิบอ่ะอ่ะพูดง่ายๆ แต่บางคนเขาหาได้วันละหมื่นหลายหมื่นวันละแสนก็มีนะคะ ค้าขายทั่วไปเนี่ย แต่ไม่มีใครมาบอกคุณแต่เราแค่รู้มี คนที่รู้จักกันอ่ะ เขาหาเงินได้วันละหมื่นอ่ะ คุณยายคนนั้นอ่ะ เขาขายของมาตั้งนาน แต่เขาก็อยู่มาได้ เขาจ่ายค่าบ้านเดือนละเก้าพัน ทั้งที่เขาไม่ได้ไปทำอาชีพอื่นเลยนะ เขาแค่ค้าขายอ่ะ อืม แต่เขาขายหลายอย่าง เพราะอะไร เราผ่านหน้าบ้านแก มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ แกสวดคาถาเงินล้านค่ะนะคะ เออ แต่ก็ไม่ได้บอกใคร เออ อย่างเราเนี่ยคือทำความดีโป้งๆก็บอกเลยว่า สวดพระคาถาเงินล้านนะคะ สวดมนต์นะคะ อันเนี้ยไม่ ไม่ ไม่ใช่การโอ้อวด ใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้การ อะไรในความดี แต่ว่าเรามาบอกต่อ อ่ะ คุณต้องเข้าใจด้วยนะ เออ อยากช่วยคนนะ อยากช่วยให้คน ถ้าคิดอะไรไม่ออกครูก็สวดมนต์ ในสมุดธรรมะก็บอกเหมือนกันว่า ชีวิตเราเนี่ยมันมีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะมากมาย ที่จะมา หลอกจิตของเราเนี่ย กิเลสเนี่ย มันจะหลอกจิตให้เราไปคิดเรื่องที่แบบ เรื่องไม่ดีอ่ะ เออนะ เราสวดมนต์ปุ๊บ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานค่ะ เดี๋ยวจะพาอธิษฐานจบคลิปนี้ก่อน อธิษฐานแบบไหน พ่อ